มื้อแต่ละเดย์ของเราทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะทำคลิป โอ้ย คืออยู่นี่ฝนตกอะแถมโคตรหนาวด้วย แต่ว่าพ่อกับแม่เราลากคอเราออกมาจากห้องก็เลยต้องมาทนหนาวอยู่ข้างนอก แถมเราก็เป็นหวัดด้วย แต่ก็ดีนะเราไม่ได้ไปเรียน อ่า เพื่อนไปแข่งทักษะวิชากันที่ร้อยเอ็ดแต่เราเก่งคณิตนะมันไม่มีแข่งคณิตให้ โอ้ย อืม ที่อะไรวะนั่นน่ะ สั่งไหม ขี้เกียจ กูเนี่ยแหละ
ไม่ทันระวังเลย
กูเนี่ยแหละเกิดเรื่องนี้ แต่ว่าลบทิ้งแล้ว ไม่ค่ะพรุ่งนี้วันพุธค่ะ อืมไหน ที่แบตหมดนี่ แต่ละมือแต่ละเดย์
ไม่เหงาอีกต่อไป
อะไร ยังไงต่อ ยังไงต่อ
ที่บอกว่าทรมานรับดอกไม้ทุกวันเลยทีที่สวยหุ่นดีเลยมี
ต่อไปรูปต่อสวย
บอกตรงคนตั้งบางเบื่อจะฟังเสียง
ขี้เกียจ ขี้เกียจทำคลิปแล้วหาดูคลิปดีกว่า ก่อนแรกหาแผ่นเสียง แต่ละมื้อแต่ละเดย์ วันหยุดแทนที่จะได้หยุด กลับต้องช่วยแม่ทำงานบ้าน อ๋อ โอ้ นี่ดูนี่นะดูนี่ ต่อไม่ใช่จูบ ฉันนี่แหละเป็นคนขอร้อง ถามอะไรก็ได้นะเนี่ยนะ หมาเรามันอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนหมาเรามันมาซื้อสายชาร์จแล้ว สายชาร์จแล้วอ่ะทุกคน ดีสายชาร์จไม่หลุด
ใจว่าเธอจะไม่ยังแค่
อย่าอย่าอย่ามาห่วงมีสิทธิ์ทวงด้วยล้อแล้วเธอเป็นอะไร ไม่จำเป็นต้องรู้ดูไม่เอาใช่ไหมเลิกวุ่นวายเถอะนะ ถามว่ารักเขามากมายแค่ไหนถามว่าเกลียดเธอมากแค่ไหนดีกว่ามาถามว่าเรารักกันมากแค่ไหน รู้แค่ไม่รักเธออีกแล้วก็พอมั้ง เชี่ยอะไรอีก อะไรอีกวะเนี่ย
I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
ฮะ ฮะ ฮะ
Bastion.
You're right, so Winston.
ฉันจะตบหมาตัวเอง
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
สั่งไหม
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
I have an idea.
What's your idea?
You should be.
I'm not gonna.
แล้วไงต่อ คำถามกวนตีน อะไรวะ
I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right, so Winston.
I wanna be Winston.
พวกไม่มีแฟนอย่ามาหึงนะ <laughs> พวกไม่มีแฟนอย่ามาอิจฉานะ โอ๊ยผิดผิดอ้ายไม่ใช่ โอ๊ยซังมิง จบ จบค่ะ จบไง
I guess I'll
เชี่ย อืม
You should be.
I'm not gonna be mercy.
และนี่คือเกมที่มีไวรัสที่คุณไม่ควร
รู้ดูก็รู้ว่ามันไม่อันว่าไม่ควรโหลดมาเล่น ดูจากหน้าตามันก่อนค่ะอีดอก
มาเล่น
เดี๋ยว M Y H O R W R O R
เด็ดขาด แล้วผมจะสรุปให้ฟังก่อนอื่น
เจี๊ยบ M Y H O W R O A I O R ฮ่าฮ่าฮ่าตัวอะไรวะ M Y เฮ้ยอย่าอย่าเด้ออย่าเด้อแล้วก็หาฮะอืมแล้วก็ตัวเชี่ยอะไรอีกวะ
และนี่คือเกมที่
โอ้อามันเจี๊ยอะไรค่ะสิครับ ไอ้ดักไหนวะไหนวะไม่เห็นน่ากลัวเลย
สวยว่าเธอจะไม่ยัง
กวางขาวอยู่กลางเขา ไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลา
ต่อ อี พี สองนะคะ
ทำไมพ่อต้องพูดแบบ
มาตอบคำถามสังคมนะคะ
ขึ้นไปยังไง ขอดูตอนขึ้นหน่อย ขึ้นยังไงก่อน
ยังไงอะเหรอ อย่างนี้ไง
เจ็บปวดเพราะคิดไปไกล แต่เจ็บใจที่คิดไปเอง
ใช่วะงานเหนื่อยขี้เกียจหาเพลงแล้วหาทำคลิปไปเรื่อยๆเบาๆนม
ならこそと私の口癖
ไม่ได้จับนะ ฉันแค่ชี้ อี
ฉันมาทำอะไร
วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า คนเราไม่สามารถหายใจและยิ้มไปพร้อมกันได้ คุณก็ลองดูสิ เห็นไหม คุณก็ยิ้มได้นี่ ยิ้มเยอะๆเข้าไว้ล่ะ สู้ๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เพื่อ ถ้าเรากดได้ถึง สิบเก้าคน หรอ สร้างแมงเถอะ
นี่บ้าไปแล้วหรือไง
เงินเดือนที่เธอเอาไปให้หมดเลยมีผ้าให้ซักที่พื้นเธอเอามาให้หมดเลยอยากได้เสื้อผ้ารองเท้าดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอิญพี่ พี่เอิญเอ้ยพี่อุงเอิงต้องคู่กับพี่สไปไม่ใช่เหรอ ส่วนพี่เก๋ไก่ก็ต้องคู่กับแน็กชาลี ตามไหนมา
I hid my Roblox password in the video.
อีนี่นี่นี่อีวิดีโอนี่เห็นดีซอไหมจ๊ะ ก็ อีนะ
ฉันเพื่อนเธอไง
มานี่ เดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวทุกคนจะว่าเราดูแบบนะ เดี๋ยวเราจะ โอ้ย เราต้องหาพื้นดำๆนี้ นี่เอา เอาแค่นี้ก็ได้ ก็ก็ อยู่หูใครกันนะ ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ เข้ามาได้เลยจ้า โอ้ยขี้ขาดแล้ว
ว้าวอวตารสุดคิ้วขยับตามฉันด้วย
อยู่หูใครกันนะ ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ เข้ามาได้เลยจ้า โอ้โอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเราโดนฮับเราหมุนวนโอโอเค ฉันได้คอนเทนต์แล้ว โอ้ยเป็นหวัดด้วย นานนิดนึงนะคะ ขี้เกียจ ทำไปทำมารู้สึกเหมือนขี้เกียจ ขี้เกียจจังเลย อืม จ้ะฉันได้ยินจ้ะ อีหนมนะหนมนะ เปื่อ เปื่อ
ความอ้วน สุ่มไม่สุ่ม สุ่มความอ้วน
อ้ายไม่ใช่กูไม่ได้จะกด
สุ่มไม่สุ่มอะไรเนี่ย
กูจะเอา สร้างเถอะ อีแบตที่ แบตเราก็จะเสื่อม แบตเราเสื่อมทุกคนอย่าไปสนใจเลย ขี้เกียจละ ขอเดานะ อันนี้ฉันขอเดานะ ไอหยับปีเลยเนี่ย ฉันขอเดา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ จบค่ะ จบค่ะ บ๊ายบายค่ะ จบค่ะ จบค่ะนะคะ จบนะคะ